เห็นผลทันตาส่องหุ้น YG Entertainment หลัง จีดราก้อน และเจนนี่ blackpink ถูก Dispatch แฉว่าแอบคบกัน กลายเป็นข่าว Top of the Town นะครับของวงการ K-POP ประจำวันนี้เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับกรณีที่สื่อจอมแฉเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะ อย่าง Dispatch เนี่ยออกมาเปิดภาพที่แอบถ่ายว่าคู่รักร่วมค่ายนะครับ แอบคบหาดูใจกันอยู่อย่าง จีดราก้อน และเจนนี่ blackpink ครับสองไอดอลตัวท็อปของวงการจาก YG Entertainment ที่ซุ่มคบหาดูใจเป็นแฟนกันมาแล้วร่วม 1 ปีนะครับ โดยสำนักข่าว Dispatch นะครับได้ให้ข้อมูลว่าทั้งคู่มักจะไปเดทกันที่บ้านของฝ่ายชายเป็นส่วนใหญ่นะครับ และความรักครั้งนี้ทั้งคุณแม่ของสาวเจนนี่และเพื่อนๆร่วมวงนะ และรวมถึงเพื่อนๆในค่ายนะ ต่างก็รับรู้กัน ส่วนทางด้าน YG Entertainment เนี่ยก็ออกมาแถลงสั้นๆว่าไม่ตอบรับและไม่ปฏิเสธบอกว่าถือเป็นเรื่องส่วนตัวของศิลปิน ซึ่งหลังจากการเปิดเผยข่าวนี้ออกมานะครับ ปรากฏว่าก็มี feedback ถล่มทลายตามคาดนะครับ และแม้ว่าจะมีคนไม่เห็นด้วยก็มากพอสมควรเป็นกระแสนะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยกลับร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่นะครับ ตลอดทั้งวันที่ผ่านมาเกี่ยวกับแฮชแท็กเรื่องนี้นะก็มีแฮชแท็กที่เกิดขึ้นนะแฮชแท็ก Dispatch นะรวมถึงแฮชแท็กนะครับ จีดราก้อน นะก็ได้รับความสนใจเป็นอันดับต้นๆของ Twitter นะครับรวมถึงติดคำค้นหายอดนิยมในเว่ยป๋อของจีนอีกด้วยนะครับ และในขณะที่รายงานอยู่นะครับล่าสุดเนี่ยถึงผลประกอบการในตลาดหุ้นของบริษัท YG Entertainment นะครับกลับเป็นไปในแง่บวกนะครับดีดตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับถือเป็นการเปิดตัวคู่รักไอดอลที่แฟนๆแห่ร่วมแสดงความยินดีมากที่สุดคู่หนึ่งนะครับ และความคิดเห็นส่วนใหญ่ในโลกโซเชียลก็ออกไปทางแง่บวกมากกว่าแง่ลบนะครับและร่วมแสดงความยินดีกับ GD และเจนนี่ blackpink นะครับซึ่งตัวเจนนี่ blackpink เองนะครับปีนี้ก็อายุเข้า 25 ปีนะครับส่วน GD ก็อายุ 32 ปีแล้วนะครับถือว่าโตกว่าเจนนี่หลายปีนะครับซึ่งความเป็นผู้ใหญ่ของ GD เนี่ยแหละอาจจะเป็นจุดที่ชนะใจเจนนี่ blackpink ก็ได้นะครับซึ่งความคิดเห็นส่วนใหญ่บอกว่าอายุเท่านี้ก็ไม่ผิดอะไรนะที่เขาจะคบหาดูใจกันนะครับและพร้อมร่วมสนับสนุนทั้งคู่เหมือนเดิมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง